สวัสดีค่ะหลิงหลิงนะคะ ก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง TalkAmerican by Miss หลิงหลิงนะคะ ยังไม่ไปไหนนะทุกคนยังอยู่ แต่แค่ว่ายังไม่ค่อยมีเวลาแปล แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าชอบเพลง Espresso ของ Sabrina Carpenter เป็นพิเศษ ก็เลยเอาเพลงนี้มาแปลให้ทุกคนฟังนะคะ เพราะว่ามันมีความหมายที่ซ่อนๆซ้อนๆเยอะมากเลย ก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นเพลงที่น่าแปลแล้วก็เพื่อนๆ น่าจะได้ความรู้ได้เรียนคำศัพท์แสลงอะไรอย่างนี้จากเพลงนี้กันนะคะ เออแต่ก่อนอื่นก่อนไปแปลกันเนี่ยหลิงต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้มันมีความสองแง่สองงามอยู่คือหมายถึงว่าจะแปลให้มันแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กมันก็ได้ แต่ถ้าจะแปลให้มันแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่มันก็ได้เหมือนกันเนาะงั้นเรามาแปลกันเลยดีกว่าค่ะ
Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso.
โอเค เรามาเริ่มกันที่ท่อนแรกก่อน มันก็คือท่อนคอรัสเลยนะคะ เริ่ม Now he's thinking about me every night, oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. โอเค เอาครึ่งแรกของท่อนแรกก่อนนะคะ Now he's thinking about me every night ก็คือ แล้วเขาก็คิดถึงฉันทุกคืนเลยล่ะ Is it that sweet? I guess so ก็คือว่าน่ารักใช่ไหมล่ะ I guess so คือฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso ก็คือ เฮ้ย คุณบอกว่าคุณนอนไม่หลับ Baby I know ก็คือที่รักฉันรู้อยู่แล้วล่ะ เออ that's that me espresso เพราะว่าฉันเนี่ยเหมือนกาแฟ espresso นั่นเอง โอเค ท่อนต่อไปนะคะ Move it up down left right oh switch it up like Nintendo ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าฉันเนี่ยสามารถที่จะ move ขยับขึ้นลงซ้ายขวา and switch it up like Nintendo ก็คือสามารถ switch ไปมาเหมือนเครื่องเล่นของ Nintendo นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นการเล่นคำกับคำว่า switch ที่เป็นเกมคอนโซลของ Nintendo ซึ่งทุกคนก็น่าจะพอรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าเครื่องเล่นเกม Switch เนี่ยมันจะสามารถแบบดึงเข้าดึงออก Switch ไปมาสลับกันได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าความหมายรวมๆก็คือว่าเออฉันอะอะท่าเยอะนะสามารถขึ้นลงซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ได้นะ อืมเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเริ่ม R rated สักนิดหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ say you can't sleep baby I know that's that me espresso โอเค ก็คือคุณอะก็บอกว่าคุณนอนไม่หลับ baby I know ก็คือเฮ้ยที่รักฉันฉันรู้อยู่แล้ว เพราะอะไร that me espresso ก็คือว่านั่นแหละฉันเองที่เหมือนกาแฟ espresso โอเค ต่อไปมาท่อน verse แรกกันเลยนะคะ I can relate to desperation My give a fucks are on vacation โอเค เอาแค่นี้ก่อนละกันเนาะประโยคแรกนะคะมีสองคำศัพท์คำที่หนึ่งคือ relate นะคะ ซึ่งคำว่า relate จะหมายถึงบรรยายบอกเล่าหรือสัมพันธ์เกี่ยวข้องได้หมดเลยนะคะคำว่า desperation นะคะ desperation เนี่ยจะหมายถึงภาวะหดหู่หรือว่าภาวะเขาเรียกว่าอะไรอะสิ้นหวังอะเออ desperate อะเนาะเพราะฉะนั้นประโยคนี้จะหมายถึงว่าฉันเนี่ยไม่เข้าใจฉันไม่ไม่สามารถอธิบายหรือว่าฉันฉันรู้สึกว่าฉันไม่เกี่ยวไม่ไม่ไม่เข้าใจความสิ้นหวังนี้หรอกนะต่อไป my give a fucks are on vacation ซึ่งประโยคนี้นะคะคำว่า give a fucks นะคะ จริงๆเป็นคำหยาบนะคะ จริงๆมันมีคำที่หยาบน้อยกว่าที่เราสามารถใช้ได้ก็คือ give a damn นั่นเองนะคะ จริงๆจะใช้บ่อยเวลาที่เราต้องการบอกว่าเราไม่แคร์อะไรบางอย่าง เราก็สามารถพูดได้ว่า I don't give a damn นะคะ แปลตรงนี้นะคะ My give a fucks are on vacation นะคะ นั่นก็หมายถึงว่าไอความคิดหรือว่าไอไอเดียที่ฉัน give a damn about something หรือว่าเกี่ยวกับ something ความคิดที่ฉันสนใจหรือแคร์อะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย are on vacation ก็คือมันลาพักร้อนอยู่จ้า เพราะฉะนั้นจริงๆ สิ่งที่เขาต้องการพูดก็คือ I don't give a damn I no สน no care จ้ะ ต่อไปนะคะ And I got this one boy and he won't stop calling when they act this way I know I got them โอเค I got this one boy ก็คือฉันเนี่ยมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะ and he won't stop calling ก็คือแล้วเขาก็โทรมาไม่หยุดเลยจ้า When they act this way I know I got them นะคะ ก็เหมือนว่าเวลาพวกหนุ่มๆเขาทำแบบเนี้ยเนาะ ฉันก็รู้เลยว่า อ่ะ จับได้ละ I got them คืออยู่หมัดละ อืม โอเค ต่อไปนะคะ ท่อน pre-chorus นะคะ Too bad your ex don't do it for you Walked in and dream came true for you Soft skin and I perfumed it for you โอเค เอาแค่ครึ่งหนึ่งก่อนละกันนะคะ Too bad your ex don't do it for you ก็จะหมายถึงว่าแย่จังเลยที่แฟนเก่าของคุณเนี่ย don't do it for you คือไม่สามารถทำให้คุณได้ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงไม่สามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้ ไม่ว่าจะเรื่อง general ทั่วไปนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น feel ประมาณไม่ตอบโจทย์คุณ หรือมันก็อาจจะแปลอีกความหมายหนึ่งได้ว่าอาจจะไม่ได้ตอบสนองความต้องการ อาจจะเรื่องบนเตียงหรือเปล่าอะน่าคิดนะ Walked in and dream came true it for you นะคะ ก็จะหมายถึงว่าฉันเนี่ย walked in ก็คือฉันเดินเข้ามาแล้วก็เหมือนกับว่าฝันของคุณก็เหมือนกลายเป็นจริงเลยนะคะ ต่อไป soft skin and I perfumed it for you ก็เหมือนกับว่าผิวนุ่มๆน่าจะของฉันนี่แหละ แล้วฉันก็ฉีดน้ำหอมเพิ่มเพื่อคุณด้วยนะอ่า ต่อไปครึ่งหลังของ pre-chorus นะคะ I know I Mountain Dew it for you That morning coffee brewed it for you One touch and I brand new it for you โอเค I know I Mountain Dew it for you นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าแปลตรงตัว มันจะหมายถึงว่าฉันรู้ว่าฉันเหมือนเป็นน้ำอัดลม Mountain Dew สำหรับคุณ ซึ่ง Mountain Dew เนี่ยถ้าใครไม่ทราบก็คือมันเป็นน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งนะคะของที่อเมริกา ซึ่งจริงๆมันก็เข้ากับเพลงนะ เพราะว่าน้ำอัดลมนี้ก็มีค่าคาเฟอีนที่ค่อนข้างสูง ก็ถ้าใช้คำนี้ก็ก็เหมาะอยู่ว่าเออฉันก็เหมือนเป็นน้ำอัดลมที่มีคาเฟอีนสูงๆเหมือน Espresso นั่นแหละนะสำหรับคุณ จริงๆแล้วเขาก็เอามาเล่นคำอีกทีคำว่า Mountain Dew เล่นคำว่า dew กับคำว่า I know I do it for you นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้ามาแปลความหมายของการเล่นคำ Mountain Dew it for you คือฉันสามารถทำให้คุณได้นะคะ ซึ่งทำตรงนี้ก็อาจจะคล้ายๆกับประโยคแรกเมื่อกี้นี้ว่าสามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้ ฉันทำให้คุณได้ ไม่ว่าจะ เรื่องอะไรก็ตาม ต่อไปนะคะ That morning coffee brewed it for you ก็คือกาแฟยามเช้าวันนั้นอะนั่นแหละเป็นคนชงให้คุณเรียบร้อยเองแหละ One touch and I brand newed it for you ก็คือว่าและเพียงสัมผัสเดียวก็สามารถที่จะทำให้คุณรู้สึกแบบสดชื่น รู้สึก brand new รู้สึกเหมือนเป็นคนใหม่ได้เลย โอเค ท่อนต่อไปนะคะ มันก็จะซ้ำท่อน chorus เนาะ And now he's thinking about me every night oh เราก็จะ skip ไป verse สองกันเลยละกันนะคะ I'm working late cause I'm a singer ก็คือฉันเนี่ยทำงานดึกหน่อยนะ เพราะว่าฉันอะเป็นนักร้อง Oh he looks so cute wrapped around my finger ประโยคนี้ถ้าแปลตรงตัวเนี่ยจะแปลว่า เอ้ยเขาว่าดูน่ารักน่าเอ็นดูเนาะเวลาที่เหมือนว่าพันอยู่รอบนิ้วของฉัน ซึ่งจริงๆแล้วอะ wrap around my finger จะเป็นคล้ายๆสำนวนนะคะ เป็น phrase wordly ที่จะมีความหมายคล้ายๆ กับเป็นลูกไก่ในกำมือของฉันนั่นเอง ตรงนี้ก็คือถ้าแปลแล้วก็จะเป็นประมาณว่าเออเขาดูน่ารักเนาะเหมือนเป็นแบบลูกไก่ในกำมือของฉัน ต่อไปนะคะ My twisted humor โอ้โห I can't sing. My twisted humor make him laugh so often. My honey bee, come and get this pollen. โอเค ตรงนี้นะคะ My twisted humor make him laugh so often นะคะ ก็จะหมายถึงว่าไอ้มุกเพี้ยนๆแปลกๆของฉันน่ะที่คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจ แต่ว่ากลายเป็นว่าทำให้เขาเนี่ยหัวเราะได้บ่อยๆนะคะ My honey bee come and get this pollen นะคะคำว่า pollen นะคะ pollen จะหมายถึงละอองเกสรของดอกไม้นั่นเอง ตรงนี้ก็จะแปลว่า เอ้ยพ่อหนุ่มผึ้งน้อยนะจ๊ะของฉันเนี่ย come and get this pollen ก็คือบินมาเหมือนกับว่ามาเก็บเกสรดอกไม้นี้ได้เลยจ้ะนะชีนะ แล้วต่อไปมันก็จะซ้ำท่อน pre-chorus ซึ่งเราก็แปลกันมาแล้ว แล้วก็ chorus อีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งก็น่าจะครบแล้วเนาะ yes
You can sleep, baby, I know that's that me espresso.
แปลครบเพลงแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะพอเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ารู้สึกว่ามีตรงไหนที่หลิงอาจจะแปลไม่ตรง หรือว่ามีความหมายอื่นที่เพื่อนๆอาจจะแปลเนี่ยก็แชร์กันได้เลยนะคะ เพราะจริงๆหลิงมองว่าเพลงทุกเพลงมันก็สามารถแปลแล้วก็สามารถ interpret ได้หลายๆแบบเนาะโอเค ก็ถ้ามีอะไรก็มาแชร์กันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาดูนะคะ แล้วก็ถ้ามีเพลง request หรือว่าอยากอยากให้หลิงลองแปลเพลงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์กันข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้หลิงขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ